เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมาเลยใครที่ไปเจอพิกัดอะไรแปลกๆที่น่าสนใจรอบโลกเนี่ยสามารถคอมเมนต์พิกัดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยนะครับว่าจะพาเราไปดูอะไรของใครน่าสนใจเดี๋ยวจะได้รับเลือกนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับฝากไกด์ออนไลน์กันด้วยเมื่อพร้อมแล้วนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณ เอ บี ซี นะครับบอกว่ามันคือเครื่องบินนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดนะครับมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยมันคือเครื่องบินเอออันนี้เป็นเครื่องบินแล้วก็แปลกด้วยนะครับเป็นเครื่องบินที่เหมือนจอดอยู่ใจกลางเกาะตรงนี้เป็นเกาะที่เขาสร้างขึ้นนะเขาบอกว่าเป็นเกาะโลกนะครับเปรียบเสมือนว่าเกาะพวกนี้เป็นประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยมีเจแปนอะไรอย่างงี้นะครับไต้หวันฮ่องกงเกาะไทยแลนด์เนี่ยนะอะไรอย่างงี้นะครับเป็นเกาะประเทศแล้วตัวนี้ไม่รู้ประเทศอะไรอ่ะแต่ว่ามีเครื่องบินทั้งลำจอดอยู่ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าอ่าอันนี้ไปเลยนะครับอะไรดูซิมันเป็นยังไงไม่มีภาพด้วยเรียกได้ว่าแปลกตากว่าเกาะอื่นๆมากๆเราสามารถมองเห็นจากเกาะอื่นได้ปะ ใกล้สุดคือตรงนี้เหรอ อ่ะมองเห็นเครื่องบินไหมอ่ะโอ้โห แล้วห้องอย่างน่ากลัวเป็นห้องใต้น้ำด้วย เราลงมาอยู่ใต้น้ำฮะโคตรแปลกถ้าเกิดผมได้มานอนที่นี่ผมคนหนึ่งไม่กล้านอนอ่ะมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะนี่มันเป็นแบบโรงแรมที่อยู่ใต้น้ำอ่ะเขียวๆอะไรเงี้ยน่ากลัวอยู่เออแปลกดีนะครับที่ดูไบนะครับ โอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดต่อมานะครับบอกว่าพี่คะเห็นวิวสวยมากนี่คือพิกัดหนูให้พี่มาค่ะลองใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ให้พิกัดมา แล้วก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในโอไฮโอนะครับเราน่าจะต้อง Street View ลงไปที่จุดนี้นะครับเราอยู่ริมน้ำนะครับในสหรัฐนะครับในช่วงตอนเย็นโอ้สวยจริงฮะเป็นแบบฟ้าลิบๆในช่วงเย็นแสงที่ สาดส่องอยู่ปลายเส้นขอบฟ้าเป็นสีส้มนะครับเออสวยอยู่นะครับที่นี่นะครับเป็นชายน้ำแห่งหนึ่งน่าจะเป็นสวนสาธารณะสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนั้นเรือเพียบเลยนะครับวิวทะเลตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกติดวิวหนึ่งที่สวยนะอยู่ตรงส่วนนี้ของโลกเลยโอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปพิกัดต่อมาครับจากคุณฟีฟ่าหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าบอกว่าเรือร้างอยู่กลางมหาสมุทรนะครับเราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลย เรือร้างกลางมหาสมุทรครับตอนนี้เราอยู่ในคาริบเบียนนะครับเป็นแบบว่า กับทางเข้าไปอ่าวเม็กซิโกอยู่ตรงนี้อธิบายไงอยู่ระหว่างแอนตาร์กติกกับแปซิฟิกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทะเลคาริบเบียนนะครับเป็นเกาะแห่งหนึ่งแล้วก็มีเรือร้างจอดอยู่เหรอมันเหมือนมีเชือกดึงเรือร้างอันนี้ด้วยนะครับเราจะรู้ว่าเรือนี้ร้างจริงไหมเราใช้เราใช้ Google Earth Pro ย้อนเวลาดีกว่ามาลองดูกันว่าเรือลำนี้มันจอดอยู่นานไหมถ้าเกิดผมเลื่อนผ่านไปปีอื่นแล้วมันยังจอดอยู่แสดงว่ามันร้างจริงฮะเอ่อไม่มีภาพถ่ายในทะเลแห่งนี้มีแค่ภาพเดียวโอ้โหโอ้โหของแท้ มีแค่ภาพเดียวฮะสรุปเราก็ยังไม่รู้จริงๆนะครับว่าอันนี้ใช่เรือร้างจริงหรือเปล่านะครับแต่ดูจากการผูกเชือกแล้วก็ด้านบนที่ดูแบบว่าไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่เนี่ยอาจจะเป็นเรือร้างจริงๆก็ได้นะครับซึ่งผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันคือเรืออะไรนะมันโดนโยงอะไรก็อะไรไว้ด้วยนะครับโอเคสรุปไม่ได้นะครับว่าเรือร้างจริงหรือเปล่าใครรู้ข้อมูลเพื่อรู้ว่าอันนี้คือเรือร้างจริงๆสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณแสงปาชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามบอกว่าพี่ครับลงไปดูผมเจอโจรยิงคนน่ากลัวมากครับนะครับเราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลยตอนนี้เราอยู่ที่สหราชอาณาจักรครับอังกฤษนั่นเองลงไปที่ Street View ตรงนี้นะครับ เฮ้ยจริงด้วยกำลังเจอโจรกำลังปล้นฮะแต่เดี๋ยวนะไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยมันไม่ใช่ปืนมันมันมันปืนยิงซิลิโคนไม่ใช่เนี่ยพอเห็นรถ Street View ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยแหละพอเห็นรถ Street View อะติดเล่นไงติดเล่นไง <laughs> เป็นปืนยิงซิลิโคนนะครับไม่ใช่ปืนจริงนะ เนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่ตั้งท่ามาแต่ไกลเลยนี่กะโอ้โห ผมจะดูดิว่าเขาตั้งท่าในตรงไหนเดี๋ยวย้อนไปไกลเลย นี่เขาเล่นยัง ยังไม่เห็นตัวนะ ไหนนะโอ้บอกไม่เห็นนะอยากจะรู้ว่าเขาตั้งท่าตรงไหนดูดิพอถึงสุดมุมแล้วเขาเลิกเล่นยัง เอ้ยยิ้มกุ้มกิ่มยิ้มกุ้มกิ่มมาแน่เขาเล่นกันนะครับเออพอรถตัวอีวิ่งหนีวิ่งไปได้หลุดนะหลุด character นะ <laughs> เป็นปืนยิงซิลิโคนนะครับไม่ใช่ปืนจริงนะโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณรูปิเลสสองเก้าบอกว่าพี่ผมเจองูยักษ์กำลังเข้าโจมตีเรือนะครับเราให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เราก็ไปดูกันเลยงูยักษ์กำลังเข้าโจมตีเรือนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามเฮ้ยจริงด้วยวะเนี่ยกำลังเข้าโจมตีเรือลำนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดงูตัวนี้มันต้องใหญ่ขนาดไหนอ๋อ มาเราลองวัดกันดีกว่านะครับ อ่าตัววัด อ่ะเราวัดอ่าความยาวก่อนประมาณนี้แล้วกันเท่าที่เห็นนะครับ อ่าเป็นเมตรสิบแปดเมตรนะครับอยู่ใต้น้ำอีกเท่าไหร่ไม่รู้เรือแต่เรือลำนี้ อ่าเรือลำนี้ยาว สิบสามเมตรนะครับแต่ว่างูตัวนี้นะครับใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะยาวถึงตรงนี้เลยดูจากเงานะครับ นี่คืองูยักษ์กำลังเข้าโจมตีเรืออาจจะแค่ลอดผ่านใต้เรือไปอะไรเงี้ยหรอ ประมาณสามสิบเมตรเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละมันอาจจะเป็นแค่สันทรายหรืออาจว่าอาจจะเป็นอวนของเรือลำนี้ก็ได้นะครับเรือลำนี้กำลังลากอวนอยู่ทางยาวนะครับก็เลยดูเหมือนเป็นงูอะไรแบบนี้แต่ว่าก็เป็นภาพหนึ่งที่เห็นแล้วก็แบบ ชวนจินตนาการนะครับเหมือนแบบในหนังว่าเรือกำลังพบเจอกับไคจูงูยักษ์อะไรอย่างนี้ก็จินตนาการกันไปได้เลยครับก็ประมาณนี้จบกันไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ในการนำเที่ยวรอบโลกขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยที่ส่งพิกัดกันมาใครที่มีอะไรน่าสนใจอย่าลืมส่งมาอีกนะครับใครน่าสนใจเดี๋ยวได้รับเลือกในการเป็นไกด์นำเที่ยวออนไลน์ในสัปดาห์หน้าต่อไปแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีจ้า